เขาก็ได้มีการออกมาโพสต์ประกาศว่าให้เตรียมรับกระแทกพิษเศรษฐกิจ ต้องมีทุนสำรอง
ต้องตัด
ใช้จ่ายส่วนตัวประมาณสิบเดือนนะครับ
ต้องโกนหนวดเนาะ
อันนี้ข่าวเขาก็ออกมาอย่างเป็นทางการ
โกนหนวดเนาะอืม แก่แล้วเนาะ หกสิบสองปีแล้วเนี่ย แก่แล้วนะ คนเรานี่มันไม่เที่ยงจริงๆเนาะ มันก็มีแปรเปลี่ยนตาม วันเวลา เกิดแก่เจ็บตาย เกิด แก่เจ็บ ตายตอนนี้แก่แล้วใช่ไหม มันไม่ จีรังมันไม่ยั่งยืนจริงๆมีทั้งยาหอมมีทั้งกาแฟ <laughs> แตงโมกินเสร็จแล้ว กินแตงโมเสร็จแล้วก็กินกาแฟต่อ กินกาแฟเสร็จแล้วก็ต้องกินยาหอมอีกยาหอม แต่วันนี้เราตัดผมละผมยาวละ ผมก็ตัดเองนะมีปัตตาเลี่ยนไม่ต้องไปร้านตัดผม สมัยนี้ตัดผมเองละ สมัยก่อนนี่ จะตัดผมที่ต้องไปร้านตัดผมเนาะ เจ็ดแปดสิบบาทโอ้ยค่าตัดผมแป๊บเดียวเจ็ดแปดสิบบาท ตอนนี้มีปัตตาเลี่ยนซื้อปัตตาเลี่ยนมาตัดเองสบายไม่เสียเงินสักบาท อืม ซื้อปัตตาเลี่ยนมา เจ็ดร้อยห้าสิบบาท ใช้คุ้มเลยอ่ะตัดเองไม่ต้องให้ใครมาตัดให้ ยิ่ง ยิ่งตัดทรงแบบนักเรียนนะทรงทหารนะ ตัดง่ายตาย ไม่ต้องมีการตกแต่งอะไรทั้งสิ้นยิ่งมีเขาเรียกว่าอะไรที่ว่าที่กรองอ่ะอืมที่กรองเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันใช้แทนหวีอ่ะ ทำไหมถ้าช่างตัดผมตัดเขาจะใช้หวีรองอ่า ที่รองหวี อันนี้มันมีที่เขาเรียกว่าไม่รู้ภาษาช่างเขาเรียกว่าอะไรเนาะ แผ่นกรองหรือเปล่าแผ่นรองหวีหรือเปล่าแต่มันไม่มีหวีนะมันมาสวมกับปัตเตอร์เลียนเลย ก็สามารถตัดได้เลยไม่ต้องกลัวว่ามันจะเว้าจะแหว่งมันก็ตัดตาม รอยปัตเตอร์เลียนนั่นแหละ มาดูว่าเออเนี่ยหกสิบสองแล้วแบบนี้ละแก่ละ คนเราเนาะยิ่งสมัยนี้ไม่ถึงเจ็ดสิบห้าปีเนาะ สมัยก่อนนั้นร้อยกว่านะแต่ปัจจุบันนี้ไม่ถึงเจ็ดสิบห้าปีตามที่หมอเขาวิเคราะห์ออกมาแล้ว เขาวิจัยว่าปัจจุบันนี้คนมนุษย์เรานี่อายุไม่เกินเจ็ดสิบห้าปีส่วนใหญ่แล้วตายหมดอ่ะ มันหนีไม่พ้นเนาะความตายนะเกิดแก่เจ็บตายมันก็ต้องตายตามนั้นแหละถึงเวลาตายก็รู้เอง นะรู้วันเกิดแต่วันตายตอนไหนไม่รู้ไม่รู้ว่ามันตายตายตอนไหนแต่ตายแน่ๆ <laughs> จงยิ้มรับกับความตายไม่รู้มันมาเมื่อไหร่เหมือนกันหมดทุกคนไม่พลาดไม่รอดสักคน